เบิ่งดู เบิ่งดู เอ้ย สวย สวย มาเบิ่งดูจักเต้า ถ่ายเบิ่งดู เบิ่งดูบน ถ่าย ถ่าย ถ่ายเบิ่งดู จักเต้า จักเต้า มาเบิ่งดู ไหนดูจิ เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น เอ้ย ไหนดูจิ ไหนดูจิ นี่ก็เป็นแม่ อีแม่ ให้เบิ่งดู เต้าหน้าบ่อยากตรงเลยเต้า โอ้ โอ้ แม่ลูกอ่อนนี่เนาะ นมน้อยๆ <laughs> ไหนดูจิ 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 พู้น ใกล้แล้วบ่ลูก ใกล้แล้วบ่ ใกล้แล้วบ่ ฮะ ใกล้แล้วบ่ ใช่ เบิ่งอยู่ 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 ใช่ เบิ่งดู โอ้โห โอ้ ให้เบิ่งอยู่เด้ คือจักความแท้ คลอดง่ายๆ เด้อ เบิ่งดูแลลูกเด้ ฮู้จักบ่ คลอดง่ายๆ เด้อ โอ้ คลอดง่ายๆ เด้อลูกเด้อ เออ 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 คลอดง่ายๆ เด้อ เบิ่งดูแลลูก ดูแลลูกเด้อ ฮู้จักความแท้ คลอดง่ายๆ แน่ คลอดง่ายๆ เด้อ ท้องอุลุยอยู่ ดูแลลูก แน่ ไม่เลยค่ะ โอ้ ไม่เลยค่ะ นางสาวนี่ก็อยากเบิ่ง นางสาวนี่ก็เบิ่งผู้บ่าว เออ บ่ โน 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 <laughs> โน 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 ใหม่ๆ ใหม่ๆ ก็จะ บ่ได้ บ่ได้ลูก อย่าไปเฮ็ดใส่เขา เห็นผู้บ่าวเป็นบ่ได้ <laughs> อ้าว คนสวยเด้อันนี้ โอ้ บ่ อยู่นี่ละ อยู่นี่ละ เออ อยู่แบบน่ารักน่ารักแน่ ไผไปเสียอันน่ะ อุ้ย โนบิด โอ้ ถามโนบิดเนาะ ถามโนบิด โนบิดคือโตใหญ่สูงแท้ เออ เนี่ย เออ เพิ่นก็งาม งาม เพิ่นก็งาม อย่าไปอนากัน อันนี้เป็นหลังอานนะจ๊ะ โนบิด โนบิด โอ้ย ฮอดท่วม ถ้าออกมาท่วมฮอดหัวเนี่ย กระโดดแข้งขา โนบิดคืออันนั้นแท้ ฮะ โนบิดคือโตใหญ่แท้ลูก ว้า ยืดบาดเดียว ฮะ โนบิดคือโตใหญ่แท้ อันนี้กำลังอ่าน โอ้ โอ้ โนบิด ถ้าออกมาเนี่ย อันนั้นเนี่ย แล้วเพิ่นอยู่ข้างนอกเลย โนบิด อยู่ใกล้ผู้สาว อ๋อ โนบิดคือโตยาว ทั้งยาวทั้งอันนั้นแท้นี่ โนบิดแบบสวยๆ ป้าจ๋าเอามาฝากแล้วจ้ะเด้อ บ่ได้มาเบิ่งเพิ่นนานแล้ว พ่อบ้านไปเบิ่งเด็กน้อยทางพุ้น โอ้ สามตัวนี้เคยอยู่นะ โอ้ ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว บ่ งง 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 ฮู้แล้ว เออ ฮู้แล้ว เออ เออ บ่ พักผ่อน เออ โนบิด หนูหน้ามอม หนูหน้ามอมมา หน้ามอม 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 ตัวใหญ่อีก บายบาย ขอบคุณ บายบาย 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 เออ บายบาย อย่าเฮ็ดใส่กันนะ มันต้องเอาตัวผู้มากั้นกลาง อันนี้ค่ะ เออ ชอบแกล้งกันไอ้อันรีโว มีโก้บ่ มีโก้รีโวบ่ ป้าจ๋าจำบ่อยากได้จากตัวใดนะ อยากเฮ็ดใส่กัน เพิ่นคัน นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ฮะโนบิด ป้าจ๋าไปรับมาเอง โนบิด โนบิด เมื่อโตสูงแล้ว ป้า ตอนเพิ่นยังน้อยเหรอ ขนาดโตน้อยๆ อะ กอดขึ้นมานี่ก็ฮอดแอวป้าจ๋าละ ขี้เล่นอันนี้ฮะ ขี้เล่น ทะเลนนี่ โอ้ย เนาะ ขี้เล่นเนาะ โนบิดน่ะเนาะ ขี้เล่นเนาะ เออ ขี้เล่น โอ้ย เก่งแท้ เออ ขี้เล่น แล้ว โอ้ โอ้ ฮู้แล้ว เพชร เงียบ เอ้ย แม่ใหม่ๆ ของป้าจ๋า เออ เป็นแม่ใหม่ๆ ของป้าจ๋า แม่ใหม่ๆ ห้ามดื้อ ห้าม ได้ยินเสียงพ่อบ้าน ได้ยินเสียงพ่อบ้านพุ้น นายเพชรหันข้างหาละ ไปส่องละ ไปส่องละเนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ จ๋าพามาดูโนบิด พามาดูแม่ใหม่ๆ พี่ แหม อันนี้สาววีโก้ รีโว จักจะไดรีโก้ จักจะไดรีโว นอนละ คุณแม่ อันนี้ก็คุณแม่นอนละ นอนละ คลอดง่ายๆ เด้อลูกเด้อ สองแม่ แม่ข้างนอกกับแม่ข้างใน แม่ข้างนอกกับแม่ข้างในนะจ๊ะ คลอดง่ายๆ เด้อลูกเด้อ นอนอย่าดื้อ นะ เพื่อน อันนี้ก็อยากโชว์นำเขา นี่ อันนี้ก็ลูกเพิ่นก็งาม เอ้า โอ้ ตัวนี้แม่ใหม่เด้ อุ้ย ตัวนี้แม่เก่า แม่เก่า แม่เก่า ตัวผู้ยังบ่เคยมี อันนี้ก็เป็นคุณแม่หนึ่งคอกไปแล้ว ลูกเพิ่นก็ไปเบิดแล้ว ลูกเพิ่นก็ไปเบิดแล้ว เพิ่นเลี้ยงลูกเป็น เป็นหลังอานน่ะ นอนแบบลูกบ่เข้าก็เอาตีนเขี่ยๆ เอาลูกเข้ามา ไปถืกหยังละแพ้ ลูกบ่เข้าก็เอาตีนเขี่ยๆ โอ้ย เจ็บ เออ เออ ลูกเพิ่นน่ะ เลี้ยงลูกเป็น แม่ตัวนี้เลี้ยงลูกเป็น พวกอันนั้นแม่สาวแม่ซิ่งอันนั้นยังบ่เคย ยังบ่เคยเลย เพราะเพิ่นเลือก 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 ถ้าเปิดเพิ่นก็ออกมาได้ แต่ว่าพ่อบ้านกับป้าจ๋าบ่ได้อยู่ ก็บ่ได้เปิด นี่ เอามาอยู่อย่างนี้เงียบกริบ เออ อย่าอันนั้นเด้อ ไผสิมานั่งเฝ้า มีงานต้องเฮ็ด <laughs> นะ เพราะว่าเพิ่นก็อยากอยู่นำเฮาคือกัน เออ เลี้ยงลูกเก่งคัก ข้อยนะ เลี้ยงลูกเป็น เลี้ยงลูกเป็น เลี้ยงลูกดีคัก เอ้า นมคือน้อยได้ซะเหรอ เนาะ คือมีลูกครั้งแรก แต่ท้องเหี่ยว เบิ่งที่ท้องบ่ โอ้ ท้องเหี่ยว โอ้ย เฝ้าเฮือนเด้อลูกเด้อ รีโว รีโว อลี รีโว ห่าน เอิ้นชื่อถืก เฝ้าเฮือน เลี้ยงเป็น เลี้ยงเก่ง ลูกก็เป็นตาแพงสุดโต ลูกก็เป็นตาแพง เห็นกาแฟบ่ ขอบคุณค่ะ เห็นพ่อกาแฟบ่ เห็นผู้บ่าวบ่ลูก บ่ บ่ บ่ออก เขาก็อยากออก อยู่นี่ละ ต่างคนต่างอยู่ อย่าไปกวนได้ แม่ใหม่เขาง่วง สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อันกระดิกหางอีกได้ ขอบคุณนะคะ โอ้ เออ <laughs> รู้จักอีก ขอบคุณค่ะ